นะถือว่าเป็นว่าที่เจ้าบ่าวที่เป็นกระแสมากที่สุดในตอนนี้นะฮะเป็นพี่ชายพ่อหมีเองสนิทกันมากมายอยู่ตรงนี้อยากจะเห็นหน้าไปดูครับครับดองคันจ
โอ้โหู เบื้องหลังการทำงานกันเลยทีเดียวโอ้นะครับสวัสดีด้วยครับก็ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับกับเอ่อเขาเรียกว่าคลิปขอแต่งงาน
นิดหนึ่ง ครับผมเออเป็นไงพี่โด่งท่านความรู้สึกนิดนึง
ครับก็ก็ดีใจนะครับ ผมไม่คิดว่ากระแสจะออกมาขนาดนี้
ฮะ
เพราะตอนแรกที่จะไปขอน้องเขาแต่งงานนะครับก็คิดแค่ว่าขอให้น้องออมเนี่ยเขาตอบตกลงก็แล้วกัน
ฮะ
ไม่ได้คิดถึงขั้นแบบจะทำให้มันเป็นซึ้งหรือว่าอินอะไรเงี้ย
ฮะ โอ้โห
เพราะผมคิดแค่ว่าอยากให้สนุกสนาน ผมก็เลย ไปชุดมาสคอตไง
ครับผม
ใส่ชุดมาสคอตไปเขาทั้งสองครับ
ครับ
แล้วก็เอาเพื่อนเอาเพื่อนแบบด้วยกันนี่แหละ จ้างกันมา ให้ไปใส่ชุดหมี
โอ้โห ครับ
มีทั้งหมดห้าตัวแล้วมีเพนกวินหนึ่งตัว
ครับ นี่นะทุกๆคนเนี่ยเห็นคลิปวิดีโอนี้กันแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วทุกคนเนี่ยร่วมยินดีไปกับพี่ทุกคนเลยทีเดียวพี่รู้สึกไงบ้างตรงนี้ผมถามหน่อยเออ
ครับ มัน <laughs> มันดีใจมากๆนะจริงผมดีใจมากๆครับ
ฮะ
จริง ๆ แค่น้องเขายอมตกลงเป็นแฟนกับผมเนี่ย
ครับ
ผมก็ดีใจแล้วนะ
เฮ้ย
แต่ว่าสักขีพยานนะครับ หรือว่าคนที่ได้มีโอกาสที่เห็นคลิปแล้วเนี่ยเขาเป็นสักขีพยานให้กับผมเนี่ย
ครับผม
แล้วเขาร่วมแสดงความยินดีเนี่ยทำให้พี่โด่งรู้สึกว่า มันตื้นตันใจอ่ะ
เนอะ
มันแบบประทับใจที่แบบหลาย ๆ คนเขา
อือหือ
เขาเขาเห็นเรารักกันแล้วแบบมีคนแบบประทับใจในคู่ของเรา
ครับ
บางคนบอกว่าเห็นพี่โด่งกับพี่ออมเป็นไอดอลเลยนะ
ฮะ ครับผมโหเยี่ยมมาก
ฟังแล้วมันแบบมันชื่นใจจริงๆนะครับนะพี่ครับ
น้ำชื่นใจน้องชายพี่เนี่ยผมเนี่ยก็ยินดีกับพี่ด้วยแล้วก็เดี๋ยววันมงวันมั่นงานตรงงานแต่งเนี่ยผมเนี่ยจะไปช่วยพี่ผมสัญญา
ครับ โอ้สุดยอดน้องชายคนนี้
ผมค่าตัวค่าตัวผมไม่เอา
ครับ
ขออย่างเดียว
เอาอะไรครับ
ขอค่ารถเมล์ให้ผมกลับบ้านซะหน่อยนึง
โอ้โห
ยินดีกับพี่ด้วย
ครับโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดกอดทีนึง เยี่ยมเลย
ยังไงคุณนี่นะครับ สักขีพยานฟังนะครับงานแต่งพี่โด่งนะครับ
เยี่ยมเลย ครับผม
คุณต้องไปทำพิธีกรนะครับ
ผมจัดให้
งานมั่นของผมด้วย
ครับ
ฉะนั้นนะครับ ถ้างานมั่นงานแต่งไม่เห็นหน้าไอตัวนี้นะครับ เราจะกระทืบมันครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นงานงานแต่งงานบ้านพี่เห็นเป็นพิธีกรคนอื่นนี่ผมไม่ยอม
โอ้โห
อ่ะขอบคุณพี่โดครับผม
พี่เจริญเขาจองอยู่คนนั้นอะ
ไม่ได้บอกอย่างนี้ครับผมนี่คือตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆเยาวชนทุกคนที่อาจจะคบกันรักกันอันนี้เราไม่ห้ามอยู่ละเป็นสิทธิ์ของน้องๆแต่การที่ พี่สองอยากให้เห็นว่าการที่เราเนี่ยทำอะไรที่มันถูกที่ถูกเวลาตามเวลาที่เหมาะสมตามความพร้อมที่เรามีเนี่ยทุกอย่างทุกคนจะร่วมยินดีไปกับเราทุกคนเนี่ยจะอวยพรกับเราทุกคนเนี่ยจะมีรอยยิ้มให้กับเราและเราก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เขายินดีกับเรา ฝากน้องๆเยาวชนทุกคนครับ ถึงบางอ้อทุยไม่ใช่ครับผม พอแล้ว